มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับนะ วันนี้นะครับ Roblox ก็มีของฟรีมาใหม่อีกแล้วนะครับนะ ของฟรีหน้าตาเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับ ปะ แป๊บหนึ่งนะ อาจจะมีเสียงพัดลมหน่อยก็ขออภัยนะครับ ผมอยู่ใกล้พัดลม แล้วให้ทุกคนกดไปที่นี่ แล้วกดเลย กดค้นหานะ นี่ครับคือหน้าตาของฟรีนะครับ ต้อนรับวันหยุดจีนนั่นเองนะครับผมนี่เป็นกระต่ายแบบนี้นะครับผมชื่อของฟรีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนของฟรีนี้นะครับ สามารถรับได้ในวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ อ๋อ นี้วันที่12นะครับ เป็นของเวลาที่จำกัดเวลา เป็นของฟรีที่จำกัดเวลานะครับผม พรุ่งนี้ เราสามารถรับได้ถึงวันนี้ นะครับผม เนี่ยตามที่มันเขียนเลยนะครับ ที่ทุกคนนะครับต้องรีบๆรับนะครับก่อนที่มันจะ หมด เวลาไปเนี่ยก็ไม่สามารถรับได้นะครับผมรีบๆนะครับทุกคนนะวันนี้ นี่ <laughs> เนี่ยทุกคนสามารถรับได้ฟรีเลยนะครับ เป็นของฟรีมาใหม่นะ โอเค เราไปใส่ดูกันเลยนะว่าเป็นยังไง นี่คือหน้าตาของ ฟรีนะครับผมเป็นกระต่ายนะครับ ที่มีปีอยู่บนหัวนะครับผม นี่เกาะไหล่ <laughs> ผมของมันบังอ่ะ ดู ค่อนข้างจะน่ารักมากเลยนะครับผมเห็นไหม ส่วนถ้าใครอยากรับของฟรีนี่นะครับ ผมก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเค ผมใส่รูปผมใส่น้องแมวแบบนี้ดีสุดละ โอเค โอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปิดแม่ง ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ วันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ